สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับบัดนี้มื้อนี้บ่าววันก็ได้นะแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม เป็นย่างเนื้อสันครับผมเนื้อสันคอหมูย่างนะครับ เอาแบบติดมันติดมันจักหน่อยครับย่างหอมๆเตาถ่านหอมๆนะครับผมคักขนาดครับผมใส่กับแจ่วนี่ครับเป็นแจ่วบักขามโรยด้วยพริกขั่วแล้วก็ตามด้วยผักชีจีนนะครับหอมๆครับผมสุดยอดครับ อันนี้สิเป็นผักแกล้มเราก็เป็นนี่เป็น ผักกาดหอมบ่ครับนี่โอ้งามดีขนาดครับผมกรอบๆกับผักชีจีนนี่แหละครับข้าวเหนียวร้อนๆข้างล่างคือเก่าครับผมป๊าดบ่เว้าหลายครับมาครับพี่น้องใส่กับบรรยากาศกลางซอยกรุงเทพครับผม เอามื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาถ่ายข้างนอกให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมบรรยากาศกลางเมืองกรุงคือว่านะครับ มาครับ อื้อฮือ หือ แจ่วนี่มันได้กินกับผักเข้ากันดีขนาด อืม ข้างนอกก็สิเสียงดังจักหน่อยเด้อครับ มีเครื่องบงเครื่องบินพร้อมล่ะครับ อื้อฮือ อากาศเย็นดีครับมื้อนี้ อืม คักขนาดครับ พี่น้อง โอ้ยย่อยปิ๊งๆ แซ่บ อืม มันเยี่ยมๆ คักขนาดครับ อื้อหือ เอิ้นมากินข้าวครับ เพิ่นฮ้องใส่เพิ่นตกใจเพิ่นบ่เคยเห็นผมถ่ายคลิปครับผม เพิ่นเห็นผมถ่ายคลิปเพิ่นตกใจเพิ่นฮ้องใส่หมู่อยู่ปากซอยครับ ฮ้องแรงหมาเห่า แซ่บขนาดครับ อืม ส้มมะขามเปียก ไม่รู้ ส้มแซ่บเดะครับ มันเป็นแบบส้มโดดนะ อืม ต่อตาครับ หมูย่างเนี่ยกินกับเคี่ยวง่ายนะพี่น้องบ่คือจั่งเนื้อเด้ เนื้อย่างเนี่ย ย่างปุ๊บนี่ต้องกินเลยครับตั้งโอ้ยหยาบ บรรยากาศดีขนาดครับช่วงแลงๆบ่ายสามพี่น้อง ข้าวเที่ยงบ่าววัน เฮ็ดเวียกมาแต่แล้วครับ แซ่บ อืมแซ่บครับหอม หอมเตาถ่าน มากินข้าว
เปลี่ยนบรรยากาศเหรอ
ใช่กินด้วยป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ชิมดูดิอร่อยนะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ครับผม อยู่ตึกกันมีแต่คนรู้จักกันครับพี่น้อง สักกลางซอยเลย อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ แบบสะใจอะครับ สุดยอด อื้อหือ ผมไม่รู้ดีขนาดครับ ข้างหลัง เป็นตาตึกของเซาด้วยครับ สูงสูง ซื้อมากิโลหนึ่ง แซ่บครับ บ้าบอยู่จังบังครับบัดนี้ครับ คักขนาด หอมเองไว้ครับพี่น้องเอ้า ผู้ใดเบิ่งแล้วก็พี่น้องท่านใดรับชมแล้วก็อย่าลืมจัดนะครับว่าถ้าคิดอยากมันก็แซ่บครับผมจัดเลยครับโอ้กับบรรยากาศดีๆนะครับอยู่บ้านเฮายังบรรยากาศดีครับเนาะครับเนาะอยู่ใส่กระแซ่บดอกว่าตาเฮาปรุงแซ่บน้ำจิ้มแซ่บแล้วครับเนาะเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามนะครับวันขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้วันนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ